เฮ้ย อะไรวะ
ในขวานวะ
เฮ้ยขวานหาย
ไอ้พวกมึงเล่นดีๆกันหน่อยดีวะไอ้คนถ่ายไม่เจ๋ง
เอาเอาไปเอาไป เอา อยู่ เอาเอา
<laughs> โอ้ขวานของเจ้าด้วยขวานอันไหนกันระหว่างขวานอินกับขวานเพชรที่ผูกพังกันแน่
แต่มันขวานหินอยู่แล้วกูเพิ่งทำตกไปเมื่อกี้
เอาถ้างั้นเอาไปเหี้ย อุ้ย
เอามึงเอาโยนขวานแล้ว
ขวานเพชร
มันใกล้จะพังแล้วด้วย
โด นโดนสแกม
ไอ้เหี้ย
สแกมไอ้เหี้ยไม่ศักดิ์สิทธิ์
ไอ้เหี้ย
<laughs>